บ้านโตที่นี่สถานีบ้านโปชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถตรวระม <dy> ัดระวังอันตรายขณะก้าขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่38และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่46 ส el, ุนัยโตลกและสถานี巴拉เบซาสุดปลายทางสถานีกานกรุงเทพวิวัฒน์ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโ่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสารายา สถานีบาง,บางปะกุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารท่านที่ใช้บริการการรถไฟการเดินทางขอให้ผู้โดยสารท่านเดินาทางด้วยสุขภาพแลยสวัสดิภาพระวังไปด้วยว่าด้วยการเดินทางรัต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอกาีกขอขอบคุณค่ะ